ดีนะไม่โดนที่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะฮะ วันนี้นะคะผมเราอยู่กันที่ตึกเซ็นทรัลพอยต์สตูดิโอนะครับที่เดิมที่ทำงานทุกวันนะฮะไปไหนไม่ได้แล้วนะครับผมแต่ว่าวันนี้ ปลีกตัวจากการเป็นดีเจมาเป็น MC คู่กับพี่แจงจี้นะครับ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดนะฮะ
ไกล
พี่แจงจี้ ได้แค่ลองเนี่ยพี่แจงจี้คือแบบทั้งส่วนมีความสามารถมากเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันในห้องแต่งตัวนักแสดงนะฮะคือมีหลายโชว์มากเลยเป็นงานของโลแลนด์นะครับผม มันน่าจะพูดได้เยอะๆนะ
อะไรนะ
เวลาอ่าน Socialcam นี่แบบ
บอกแล้วอย่าไปแกล้ง alert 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 อย่างเดียว only
นะฮะนี่มันก็บอกให้ว่า ใครที่ติดตามผลงานอยู่นะครับผมก็รอหน่อยแล้วกันนะคะสำหรับอาทิตย์หน้านี่ก็จะมีอัดรายการนะคะเป็นรายการร้องเพลง แต่ว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็คงแบบว่าพอจะเดาออกกันแล้วว่าเป็นรายการอะไรนะคะผมแต่ว่ามันเป็นการร้องเพลงที่แบบมันไม่เหมือนที่อื่นที่แบบเคยไปประกวดมานะคะก็ลองทายกันดูแล้วกัน
คือต้องบอกว่ารายการนั้นอ่ะเป็นรายการที่ใครไปออกอ่ะ
นี่มันจะมี
มันสามารถเสียบุคลิกสูงมาก
สีดำไหม มันจะมีสีแดงบุ๊กไม่เห็นสีเขียวไม่เห็นอ่ะ
นึกออกไหมถ้าไม่หล่อนี่ทำไม่ได้นะ
คือพี่หน้าอย่างหนูไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว
สีแดงกับสีเงินคนละสีดีกว่า
ครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กัน
นี่สีอะไร สีแดงสีเขียวมันไม่ค่อยเห็น สีเขียวหน้ามืดเลย
น้องคนนี้เต้นเก่งมากนะคะเมื่อกี้แอบดูอยู่
สีแดงกับนี้
โอเคครับเดี๋ยวมาอัปเดตชีวิตเพิ่มเติมให้ดูแล้วกันครับ